อีกอันหนึ่งเป็น เรื่องของ สังโยชน์ห้า เรื่องของสังโยชน์ห้าคือโอรัมภาคิยสังโยชน์ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเชตวัน เรียกภิกขุทั้งหลายมา ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายยังจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าที่เราแสดงแล้วได้หรือไม่ ถ้าพระเจ้าถามอย่างเนี้ย จำได้ไหม อาจำได้ลองตอบมาสักคนสิ เดี๋ยวสิจะตอบเหมือนกันนะอะไรนะอ่ะขอไม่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 
สักกายทิฏฐิ วิกิตอิจฉา ศิลปปรามาส กามราคะพยาบาทค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอบเหมือนมาลุงกายบุตรเลยอ่า แล้วดูว่าพระเจ้าจะว่ายังไง นะ ถ้าโยมไม่ธรรมดานะตอบเหมือนภิกขุในครั้งพุทธกาลนะ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระมาลุงกายบุตรได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ยังจำซึ่งโอรัมภาคยสังโยชน์ห้าที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงแล้วมาลุงกายบุตรก็เธอจำโอรัมภาคยสังโยชน์ห้าที่เราแสดงแล้วว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ยังจำได้ซึ่งโอรัมภาคยสังโยชน์คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลปตปรามาสกามฉันทะพยาบาท ถูกไหมถูกนะ อาโยมว่าถูกไหมถูกใช่ไหม อ่ามีอะไรซ่อนๆไว้นิดหนึ่ง ถูกไหมถูกไหม ถูกใช่ไหม อ่าตามหลักถูกใช่ไหมใช่ไหม อ่า ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ยังจำ ได้ซึ่งโอรัมภาคยสังโยชน์ห้าที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วอย่างนี้ ดูก่อนมาลุงกายบุตร อืม เธอจำโอรัมภาคยสังโยชน์ห้าเหล่านี้ที่เราแสดงแล้วอย่างนี้แก่แก่ใครหนอ งานเข้านะ ไม่เป็นไรนึกไม่ออกไม่เป็นไรผู้เจ้าพูดต่อ มาลุงกายบุตรยังไม่ทันตอบผู้เจ้าบอกว่า มาลุงกายบุตร นักบวชพวกอัญญเดรัจฉีจักโต้เถียงด้วยคำโต้เถียงอันเปรียบด้วยเด็กนี้ได้มิใช่หรือว่า แม้แต่ความคิดว่ากายของตนดังนี้ ย่อมมีแก่เด็ก กุมารอ่อน ผู้ยังนอนหงายอยู่หรือก็สักยทิฏฐิจักเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นที่ไหนเล่า ส่วนสักยทิฏฐิอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น แม้แต่ความคิดว่าธรรมทั้งหลายดังนี้ ก็ย่อมไม่มีแก่กุมารอ่อนผู้นอนหงายอยู่ ก็ความสงสัยในธรรมทั้งหลายจะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นที่ไหน ส่วนวิจิกิจฉาอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามเด็กเขาก็ไล่สักสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีวะไล่ไปทุกข้อเลยนะแล้วก็ตัดเด็ก เด็กไม่รู้เรื่องเลย แล้วอย่างนี้ก็เหมือนกับเด็กก็ ละสังโยชน์ได้ นะมันก็ไม่ได้รู้อะไร สมณพราหมณ์อื่นจะโต้เราด้วยคำนี้ได้ อ่าพระเจ้ากำลัง กำลังจะบอกวิธีแก้พระอานนท์ก็นั่งฟังอยู่ตรงนั้นพระอานนท์ยังไม่แย้งมาลุงกยบุตรเลยนะแสดงว่าฟังมาเหมือนกันอ่า พระอานนท์ก็ยังแย้งไม่ได้ นะ พวกเราก็ยังแย้งไม่ได้ใช่ไหม เพราะพวกเราก็ฟังมาเหมือนกันใช่ไหมอืม ทีนี้ พอไล่ ไล่ไปนะ จนถึงนะ พยาบาท ศีลปตปรามาสนะอวิชชาศีลปตมาสกามฉันทะนะแล้วก็พยาบาทส่วนพยาบาทอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามเด็กนั้นมาลุงกยบุตรนักบวชพวกอัญญะเดรัจฉีจักโต้เถียงด้วยคำโต้เถียง อันเปรียบด้วยเด็กอ่อนนี้ได้ไม่ใช่หรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า แสดงว่าพระอานนท์นั่งฟังอยู่ด้วยนะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเวลานี้เป็นการสมควรข้าแต่พระสุคตเวลานี้เป็นการสมควรที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพึงทรงแสดงโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ภิกขุทั้งหลายได้ฟังต่อพระผู้มีพระภาคแล้วจักทรงจำไว้อานนท์ยังไม่รู้เลยอะ ถ้าอานนท์รู้อานนท์ต้องพูดแล้วจริงไหม อ่า พระอานนท์ก็ไม่รู้ดังนั้นพวกเราไม่เสียฟอร์มนะพวกเราไม่เสียฟอร์ม เพราะว่าไม่รู้เหมือนกับพระอานนท์อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะ <laughs> ดูก่อนอานนท์ ถ้ากระนั้นเธอจงฟังจงมนสิการให้ดีเราจะกล่าวอ่าค่อยๆคิดว่าแง่มุมเป็นไงยากอยู่นะอันนี้ยากนิดหนึ่ง พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ปุถุชน ในโลกนี้ผู้ไม่ได้สดับไม่ได้เห็นอริยะมาอีกแล้วนะคนไม่ได้สดับ นี่คือโทษของคนไม่ได้สดับและประโยชน์ของคนได้สดับ นะ นั้นโยมได้สดับไปเนี่ยวันหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี้ยโยมสดับไปเนี่ยโยมรอดละรอดละ โยมจะค่อยๆรอดไปทีนิดทีนิด ไม่ได้สดับไม่ได้เห็นอริยะไม่ฉลาดในธรรมของอริยะไม่ได้รับคำแนะนำในธรรมของอริยะ ไม่เห็นสัตตบุรุษไม่ฉลาดในธรรมของสัตตบุรุษไม่ได้รับคำแนะนำในธรรมของสัตตบุรุษ มีจิตอันสักกายทิฏฐิกลุ่มลุมแล้ว อันสักยะทิฏฐิครอบงำอยู่แล้ว เมื่อสักยทิฏฐิเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้อุบาย เป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง ไล่ตั้งแต่สักยทิฏฐิ นะต่อไปจะไล่ตัวที่สอง สาม สี่ ห้า ย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามที่เป็นจริงสักยทิฏฐินั้นก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้วชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ดังนั้นโอรัมภาคิยสังโยชน์เนี่ยถ้าจะให้สมบูรณ์เนี่ยเป็นอย่างนี้ นะคือไม่รู้ การที่เขาไม่รู้อุบายเครื่องออกไปในสักยทิฏฐิ ในวิจิกิจฉาในศีลตปรามาสในกามฉันทะในพยาบาทตัดไล่เหมือนกันทุกข้ออย่างนี้ นั่นแหละเรียกโอรัมภาคิยสังโยชน์นี่ถ้าจะให้สมบูรณ์เป็นอย่างนี้ อ่าอย่างที่โยมตอบก็ พออยู่ แต่พอไม่สมบูรณ์จะถูกปริพาชกเดรัจฉีบางคนแย้งได้ อ่าเหมือนถูกบางคนที่อาจจะฉลาดหน่อยอ่ะเอางี้เด็กมันก็ สิ้นสังโยชน์ได้สิเด็กมันไม่เห็นจะมีความรู้สึกเป็นสักยะยังไงเลยสงสัยมันก็ไม่มีเอาอย่างนี้มันก็ละสังโยชน์ได้ถ้าเราตอบแค่นั้น แต่ถ้าเราตอบอย่างนี้ปุ๊บการที่เขาไม่รู้อุบายเครื่องออกไปได้เนี่ยนั่นแหละ คือเครื่องที่เขาร้อยลัดให้เขาติดอยู่ในภพอย่างเงี้ยนะตัวสังโยชน์เบื้องต่ำตาหูจมูกลิ้นกายห้าช่องทางของกาย ปุถุชนอันมี มีจิตอันวิจิกิจฉากลุ่มลุมแล้วอันวิจิกิจฉาครอบงำแล้ว นะเกิดขึ้นแล้วไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้นะท่านตัดวิจิกิจฉาเหมือนกันแต่เสริมอะไร เสริมไม่รู้อุบายเห็นไหมเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง วิจิกิจฉาของเขานั้นก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้ ชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ศีลปตปรามาสความลูบคลำในศีลพรต ผู้เจ้าบอกเดรัจฉานวิชานะมันไม่ดีนะขวางกั้นมรรคผลนะ ปุถุชนก็ทำกันนะไม่ใช่ของอริยะโยมมีกำลังทิ้งมะ ไม่มีกำลัง ไม่มีอุบายวิธีออกไปพ้นจากเดรัจฉานวิชาไม่มีกำลัง นี่เลยปุถุชนเลยเต็มร้อยเลย นั้นถ้าอริยะปุ๊บมีกำลังมีอุบายวิธีเครื่องออกไปพ้น นะจากศีลปตปรามาสศีลปตะศีลพรตปรามาสความลูบคลำ ความลูบคลำในศีลพรตข้อประพฤติกายวาจาของโยมเนี่ยที่ผิด จากพระพุทธเจ้าบัญญัติเนี่ย เรายัง มีอยู่ไหม พิธีกรรมต่างๆพวกนี้นะทั้งนั้นเลย ทั้งก้อนเลย นะศีลพรตทั้งสิ้นเลยโยมเอากายเอาวาจา ไปทำแบบใดที่ผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติรับรองไว้นั่นแหละ ศีลพัตตปรามาส ไล่ตั้งแต่บูชาไฟ บวงสรวงดวงจันทร์ดวงอาทิตย์รดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์นะดูหมอดูฤกษ์ดูยามบวงสรวงแก้บนนะ จิปาถะเลยนะลองไล่ไปดูแล้วกัน แล้วอย่าบอกอาจารย์คึกฤทธิ์พูดนะพระพุทธเจ้าตรัส พระเจ้าก็ไล่จากนะ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาส แล้วก็ กามฉันทะแล้วก็พยาบาท ประเด็นต่างก็คือ ไม่รู้อุบายเครื่องออกไปพ้นคือมรรควิธีเท่านั้นเอง คนที่ไม่รู้ตรงเนี้ยไม่ได้สดับ เราจะเรียกว่าเรียกตัวเนี้ยว่าโอลัมภาคิยสังโยชน์ดังนั้นถ้าเราตอบอย่างเนี้ยตรงนี้ก็ยังใช้กับเด็กอ่อนนอนหงายได้ อ่า เท่ากับว่าเนี่ย ผู้เจ้าถามลอยๆมาในหมู่ภิกขุทั้งหลายเนี่ย พระองค์จะต้องการ ทำคำพระองค์ให้สมบูรณ์ โดยยกเหตุใช่ไหม แล้วพระเจ้าก็ไม่ไล่เลียงมาลุงกายบุตรต่อใช่ไหมแต่พระเจ้าก็ต่อเลยถามปุ๊บต่อเลย คิดดูสิพระอานนท์นั่งอยู่ ก็ยังไม่สามารถตอบได้นะใช่ไหม แสดงว่าทำปริยายอันเนี้ยพระเจ้ายังไม่เคยแสดง ใช่ไหมแล้วพระเจ้าก็เลยทรงแสดงตรงนี้ขึ้นมา ดูก่อนอานนท์ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ได้เห็นอริยะ ฉลาดในธรรมของอริยะได้รับ การแนะนำในธรรมะของอริยะ ได้เห็นสัตบุรุษฉลาดในธรรมะของสัตบุรุษได้ได้รับคำแนะนำของสัตบุรุษดีแล้วมีจิตอันสักกายทิฏฐิกลุ่มลุมไม่ได้ อันสักกายทิฏฐิครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อสักกายทิฏฐิเกิดขึ้นแล้วย่อมรู้อุบายเครื่องสลัดออกเสียได้ตามที่เป็นจริง สักกายทิฏฐิพร้อมทั้งอนุสัยอันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ และผมก็ไล่วิจิกิจฉา อริยสาวกนั้น ผู้ได้สดับในอันมีวิจิกิจฉากลุ่มลุม นะ ไล่มาศีลตปรามาส ดังนั้นศีลตปรามาสความรู้พลัมในศีลพรตในแบบต่างๆนะผู้ที่ได้สดับมันเป็นอริยะเนี่ยปุ๊บก็จะมีกำลังและมีอุบายเครื่องออกไปพ้นได้ เห็นไหมนี่เป็นกำลังของอริยะเลยนะเห็นนะ ซึ่งจะสอดรับกับมหาจัตตารีสกังธรรมปริยายัง ซึ่งพระองค์ยืนยันว่าอริยบุคคลเนี่ยไม่ทำเดรัจฉานวิชาคือไม่ทำมิจฉาอาชีวะซึ่งมิจฉาอาชีวะเนี่ยมีเดรัจฉานวิชามีประการต่างๆทั้งหมดเลย ไล่ศีลตปรามาสไล่กามราคะไล่ถึงพยาบาท นะ จากนั้นพระองค์ตรัสต่อว่า ดูก่อนอานนท์ข้อที่ว่า บุคคลจักไม่อาศัยมัคคะปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า แล้วจักรู้จักเห็นหรือจักละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้นั้นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ดังนั้นเด็กอ่อนนอนหงายจะมาละ โดยไม่รู้อุบายเครื่องออกไปพ้นจากโอรัมภาคิยสังโยชน์ไม่มีทาง เว้นอะไร ให้เว้นเว้นอะไรใครตอบได้ เขาเกิดมาเป็นเด็กเขาอาจจะเป็นโสดาบันชาติที่หกที่เจ็ดก็ได้จริงเปล่า อ่าก็ได้สดับมาแล้วนะเหตุปัจจัยต่อใช่ไหม อ่าถึงแม้จะแบเบาะเด็กอ่อนนอนหงายเขาเพราะเขารู้มาแล้วตรงนี้ติดตัวเพราะเป็นผู้มีธรรมอันไม่เสื่อมจริงไหมโสดาบันเสื่อมไม่ได้ อ่าเข้าใจไหม <laughs> เวลาวิเคราะห์พระสูตรมันจะหลุดทีละอันสองอันเนี่ย นะมันธรรมดาก็เลยต้องสุตตะต้องมากและต้องแน่น สิ่งเหล่านี้อาศัยการเวลา อาศัยการเวลาและการเสพครบมากใช่ไหมอ่า พระองค์อุปมา ดีตรงนี้นะพระองค์อุปมาอย่างนี้ ดูก่อนอานนท์เปรียบเหมือนข้อที่ว่าไม่ถากเปลือกไม่ถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้น มีแก่นแล้วจากถากแก่นนั้นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้มันมีแก่นอยู่เนี่ยต้นตะเคียนมีแก่นอยู่เนี่ย โยมจะถากแก่นตะเคียน แล้วโยมจะไม่ถากเอาเปลือกกระพี้ออกได้ไหม ไม่ได้แล้วจะเจอแก่นมันยังไงใช่ไหมมันขวางอยู่อะโยมก็ต้องถากเปลือกถากกระพี้ออกแล้วถึงจะถากแก่นได้ใช่ไหมอ่า นั้นโอลัมภาคิยสังโยชน์เบื้องเบื้องต่ำห้าเนี่ย เหมือนเปลือกและกระพี้ที่หุ้มแก่นอยู่เลยใช่ไหมอ่าโอลัมภาคิยสังโยชน์ ฉันใดข้อที่ว่าบุคคลไม่จักไม่อาศัยมัคคะปฏิปทา ที่เป็นไปเพื่อ การละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าแล้ว จักรู้จักเห็นหรือจักละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้นั้นก็ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันนั้น ซึ่งคนจะรู้ จะรู้วิธีนี้ได้เนี่ย เป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากได้ฟังจากตถาคตหรือสาวกของตถาคตใช่ไหม ซึ่งจะไป ที่พระสูตรที่พระองค์บอกว่าอินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยโพชฌงค์เจ็ดอะไรเนี่ยหรือว่าศรัทธาสัมปทาพวกนี้จะมีขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีการบังเกิดขึ้นของตถาคต ตถาคตต้องบังเกิดขึ้นในโลกนี้ก่อน ศรัทธาสัมปทา นะ ต่างๆเนี่ย อินทรีย์ห้าพละห้าถึงจะเกิดขึ้นได้เพราะมันผิดมาตั้งแต่ข้อแรกแล้วคือศรัทธาศรัทธาผิดคนในเมื่อผู้เจ้ายังไม่เกิดสิ่งเหล่านี้จะสมบูรณ์ไม่ได้ สมบูรณ์มาได้ตั้งแต่ผู้เจ้าเกิดขึ้นและก็ สั่งสอน อานนท์ข้อที่ว่าบุคคลอาศัยมัคคปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้แล้ว จักรู้จักเห็นจักละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้านั้นได้เป็นฐานะที่จะมีได้ อานนท์เปรียบเหมือนข้อที่ว่าถากเปลือกถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นมีแก่น แล้วจึงถากแก่นนั้นนั่นเป็นฐานะที่จักมีได้ฉันใด ข้อที่ว่าบุคคลอาศัยมัคคปฏิปทา อันเป็นไปเพื่อการละ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าแล้วจักรู้จักเห็นหรือจักละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้นั้น ก็เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันนั้น เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคามีน้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ ครั้งนั้นบุรุษมีกำลังน้อยพึงมาด้วยหวังว่า เราจะว่ายตัดขวางกระแส น้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ ให้ไปถึงฝั่งโดยสวัสดีดังนี้เขาจะไม่อาจว่าย ตัดขวางกระแส น้ำแห่งแม่น้ำคงคา ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ฉันใด เมื่อธรรมอันผู้แสดงแสดงอยู่แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเพื่อดับความเห็นว่ากายของตน นะ จิตของผู้นั้นไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่มั่นคงไม่พ้นฉันนั้นเหมือนกัน นั่นแสดงว่าการแสดงธรรมของผู้เจ้าเนี่ยเพื่อดับ สักกายะ ความเป็นกายของตนในส่วนโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าเนี่ยคนที่จิตไม่เลื่อมใสไม่แล่นไปไม่น้อมไปเนี่ยก็จะละไม่ได้นะจะฟังไม่เข้าใจนะอ่า เมื่อฟังไม่เข้าใจก็จะไม่มีกำลังที่จะละสิ่งเหล่านี้ เหมือนบุรุษมาเจอแม่น้ำคงคาแล้ว ที่มีกำลังอ่อน ไม่สามารถว่ายข้ามไปถึงฝั่งตรงข้ามได้ เอาแม่น้ำเจ้าพระยาก็พอก็ไม่ไหวแล้วนะ ใหญ่มากนะ ดูก่อนอานนท์เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาน้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่งกาลงดื่มได้ ครั้งนั้นบุรุษมีกำลังพึงมา ด้วยความหวังว่าเราจักว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ ไปให้ถึงโดยสวัสดีดังนี้เขาอาจจักว่ายตัดขวางกระแสแห่งแม่น้ำคงคา ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ฉันใด อานนท์ เมื่อธรรมอันผู้แสดงแสดงอยู่แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเพื่อดับความเห็นว่ากายของตน อันนี้น่าจะแปลเกินมีแถมจิตของตนด้วย ซึ่ง วรรคแรกไม่มี วรรคสองมีเห็นไหมยังไม่ได้ตรวจบาลีหรอกแต่ดูภาษาไทยก็ว่าน่าจะผิดแล้ว และอันนี้เป็นการพูดแค่เรื่องโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าไม่มีจิตแน่นอน นะ เนี่ยเวลาเราอ่าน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 ไปเนี่ยมันจะมีแปลเกินแปลขาดอะไรอย่างเงี้ยให้เราดูด้วยนะ จิตของผู้นั้นแล่นไปเลื่อมใสมั่นคงพ้นฉันนั้นเหมือนกันแลบุรุษผู้มีกำลังฉันใดพึงเห็นบุคคลเหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน นี้ทรงอุปมา ดูก่อนอานนท์มัคคปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าเป็นไฉนจากนั้นผู้เจ้าก็มาตรัสวิธีละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ทรงตรัสอะไรเรื่องของ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน แล้วเห็นการเกิดดับ ซึ่งพระสูตรนี้เท่ากับว่าจะซ้ำกับพระสูตรที่พระองค์ตรัสว่าเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานทุติยฌาน แล้วเปรียบเหมือนนายขมังธนูที่ซ้อมยิงหุ่นฟาง นะเห็นไหมแพทเทิร์นแบบฟอร์มคำพูดของพระเจ้าจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดโยมอ่านพระสูตรนี้จะนึกถึงพระสูตรเดิมได้อาตมาเจอพระสูตรนี้ปุ๊บนึกถึงพระสูตรนายขมังธนูได้ทันทีเพราะแบบฟอร์มคำพูดจะอันเดียวกันหมดเนี่ยแหละคำพูดที่พระเจ้าจะเป็นเรียกว่าระเบียบแห่งถ้อยคำ ระเบียบแห่งถ้อยคำอย่างเนี้ยพระเจ้าจะใช้นิยามคำพูดด้วยคำคำเดียวว่าสุขตะวินโย ระเบียบวินัยแห่งสุคตเข้าใจไหม หรือโดยอรรถะความหมายก็คือธรรมอันเนี้ยเป็นธรรมอันงดงามในเบื้องต้นงดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด นะ ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง เนี่ย นิยามเนี้ยคือสุขตวินโยแล้วลักษณะก็คืออย่างนี้ เป็นระเบียบแห่งถ้อยคำซึ่งเมื่อเราเสพครบมากเนี่ยเราจะทรงจำได้แล้วก็เริ่มเชื่อมโยงคำพระศาสดาได้ เมื่อเชื่อมโยงได้เนี่ยเราจะเรียกว่าเปิดธรรมที่ถูกปิดไปได้ ดูก่อนอานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวก เธอนั้นพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งมีอยู่ในกาย โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นความลำบากเป็นไข้เป็นของทรุดโทรมเป็นของ ไม่ใช่ตน เธอเปลื้องจิตจากธรรมเหล่านั้นนะแล้วน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุว่า ธรรมชาตินั้นสงบระงับปราณีตเป็นที่สงบแห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนแห่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความคลายกำหนัด เป็นความดับเป็นนิพพานเป็นที่ดับกิเลส เมื่อเธอดำรงอยู่ในธรรมเหล่านี้เนี่ยย่อมบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้ายังไม่บรรลุธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ย่อมเป็นโอปปาติกะจากปรินิพพานในภพนั้น เห็นนะ โอปปาติกะเนี่ยก็คือผุดขึ้นเป็นตัว แล้วก็ดำรงอยู่ในภพนั้นนะจะภพไหนก็ตามก็แล้วแต่กำลังนะของจิต ได้สมาธิขั้นไหนๆ แล้วก็เมื่อ สิ้นอายุกายก็ปรินิพพานสามารถปรินิพพานในภพนั้นได้เลย ไม่เวียนกลับจากโลกนั้น ในโลกที่ตนเองไปเป็นโอปปาติกานั่นแหละ เพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ทั้งห้า อานนท์ มรรคแม้นี่แลปฏิปทาแม้นี่แลย่อมเป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าจากนั้นพระองค์ก็ตรัสทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานจบละ อันเนี้ย เป็นมรรคและปฏิปทาเพื่อความสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์เท่ากับว่า อันเนี้ยก็คือ คือพระองค์จะจะบอกเรื่องของของการละสังโยชน์ห้านะ จากนั้นเนี่ยพระองค์มีต่อนะในเรื่องของ อรูปสัญญาทั้งสี่ อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ หลักการเหมือนกันก็คือ ให้ตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งสี่ เพราะว่าพออรูปสัญญาปุ๊บเนี่ยรูปดับแล้ว เหลือแต่อรูป อรูปก็ จะมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหลือสี่ขันธ์ ให้ตามเห็นการเกิดดับของสี่ขันธ์ พระอานนท์ถามอีกว่า พอพระเจ้าตรัส มาถึงตรงนี้นะ เรื่องละโอลัมภาคิยสังโยชน์ มาถึงก้าวล่วงอากาสานะบรรลุวิญญาวิญญาณัญจายตนะ ไล่มาอากินจัญญายตนะ พระอานนท์ถามว่าถ้ามรรคนี้ปฏิปทานี้ย่อมเป็นไปเพื่อการละโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้าเมื่อเป็นอย่างนั้นเพราะเหตุไรภิกขุบางพวกใน ศาสนานี้คือคำสอนเนี้ยจึงเป็นเจโตวิมุตติ บางพวกเป็นปัญญาวิมุตติเล่า ดูก่อนอานนท์ในเรื่องนี้เรากล่าวความต่างกันแห่งอินทรีย์ของภิกขุเหล่านั้น ก็เป็นเพราะว่าความต่างกันของอินทรีย์ ก็แสดงว่าโดยหลักแล้วเนี่ยก็คือการ เข้า รูปสัญญารูปสัญญาเราเห็นการเกิดดับ แต่เพราะพออินทรีย์ต่างกัน ตรงนี้ก็ไม่ได้ แต่ไม่ได้ยังหลุดพ้นได้ไหมยังได้ ก็เรียกว่าเป็นพวกทุกขาปฏิปทา ซึ่งก็ขิปปาภิญญาและทันธาภิญญา กำลังอ่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะเครื่องวัดกำลังของสมาธิก็คือตัวได้ฌานหนึ่งสองสามสี่